สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็ผม คุณรู้จักดูแลฮิมกันในช่อง บัง สาม Gamer นะฮะก็นี้ผมเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศมาสอนคำสั่งกันบ้างเนาะหลังจากที่เราทำคลิปตามคำขอไปหลายคลิปกันเลย ก็นี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่งที่มีประโยชน์มากๆผมที่มีคน comment อ่าถามเข้ามาเนาะก็จะเป็นคำสั่งอ่า World Edit Command นั่นเองนะผมก็คำสั่ง World Edit Command เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปหลายคลิปเนาะเช่นอ่าคลิปสอนลบพื้นสอนอ่าลบภูเขาอะไรพวกนี้ผมนะหรือจะเป็นคลิปต่างๆที่ผมเคยสอนเกี่ยวกับ World Edit Command ไปเนาะซึ่งมีท่านผู้ชม comment มาถามนะว่าเอ๊ะมันใช้ไม่ได้นะผมนะใน Minecraft เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ที่มันใช้ไม่ได้ก็เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของคำสั่ง execute นั่นเองเนาะมีการเปลี่ยนโครงสร้างของคำสั่ง execute ใหม่ทำให้คำสั่ง World Edit อันเก่าใช้ไม่ได้เนาะซึ่งคำสั่ง World Edit อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์นะผมผมก็เลยจะมาทำคลิปสอนแก้ของเวอร์ชันใหม่ให้เนาะก็ผมจะแบ่งเป็นสอง part เลยนะผมนะก็คือ part แรกเนี่ยจะเป็นคลิปสอนใช้งาน World Edit แบบปกตินะผมนะใช้ในการลบพื้นเติมบล็อกหรือว่าลบภูเขาอะไรพวกนี้ได้เนาะส่วนคลิปที่สองเนี่ยจะเป็นแบบจัดเต็มนะผมก็คือจะสามารถกำหนดรูปร่างของ World Edit ที่เราจะวางได้นะผมนะซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของคลิปที่สองเนาะอ่าเป็นของ part สองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของ part แรกกันเลยก็จะเป็นการใช้ World Edit ในการลบพื้นลบภูเขาหรือเคลียร์พื้นที่กันเองเนาะอ่าซึ่งมีประโยชน์มากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอ่า World Edit ของ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยทำยังไงครับผมอ่ะโอเคไปดูเลย สำหรับการทำขั้นตอนแรกก็ทำการเสก command block ก่อนเนาะวิธีการเสก command block ก็เปิดแชทขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ทับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B L O C K นะผม ให้ทำการพิมพ์อย่างนี้เพื่อเป็นการเสก command block แล้วกด run ได้เลยครับปุ๊บเราก็จะได้ command block มาแบบนี้เนาะโอเคครับเรามาเริ่มทำระบบกันเลยดีกว่าเนาะก็ระบบตัวนี้ก็จะใช้ command ประมาณสามอันเนาะก็เมื่อก่อนเนี่ยใช้แค่สองอันใช่ไหมแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดสามอันเนาะ ก็ให้ทำการวาง command block ตามนี้นะผมนะหนึ่ง สองนะผมนะแล้วก็สามแบบนี้เนาะอ่าเราใช้อ่า command block ในลักษณะประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นให้ทำการอ่านำ lever นะผมมาแปะอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บนะผมนะอ่าเป็นสวิตช์เนาะมาแปะไว้อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพิมพ์คำสั่งกันเลยดีกว่าโอเคเรามาดูคำสั่งใน command อันแรกกันดีกว่าเราก็จะเป็น command นี้เนาะอ่าให้เข้า command นี้เลยปุ๊บ โอเคจากนั้นสามารถกดปุ่มบวกตรงนี้ได้เพื่อให้ขยายใหญ่ขึ้นเนาะอ่าหลังจากนั้นทำการพิมพ์ตามผมเลยฮะโอเคครับก็ทำการพิมพ์ตามนี้เลยนะผมทับ replaceitem นะผมนะเว้นวรรค entity เว้นวรรค at p นะผมนะตัวคำว่า at p เนี่ยเราอาจจะใส่เป็นชื่อเราชื่อเพื่อนหรือว่าชื่อของคนที่ต้องการใช้งานลงไปก็ได้เนาะอ่าในกรณีที่เราเล่นหลายๆคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวคำสั่งมันจะมั่วเนาะให้เราทำการใส่ชื่อเราแทนตัวคำว่า at p ได้อ่ะโอเคเวลาเราใส่ชื่อหรือว่าใส่ตรงเป้าหมายตรง at p ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า slot นะผมนะ dot hotbar นะผมนะแล้วก็วรรคศูนย์เนาะศูนย์เนี่ยก็คือช่องแรกนั่นเองนะผมนะเป็น slot ช่องแรกเนาะหลังจากนั้นก็เขียนว่าอ่า wooden axe ลงไปนะผมนะเป็นขวานไม้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่จะทำการอ่าสลับไอเทมมาที่มือเรารัวๆนะผมนะเป็นไอเทมขวานเนาะอ่าโอเคเวลาพิมพ์นี้เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็ตั้งค่าเป็น repeat นะผม ปุ๊บอ่าตั้งค่าเป็นอันที่สามเนาะอันนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว command แรก ทีนี้ครับให้ทำการอ่าลองเปิดสวิตช์ดูเพื่อเป็นการทดสอบนะฮะปุ๊บ อ่าเราสังเกตว่ามันจะมีขวานมาอยู่ในมือเรารัวๆแบบนี้เลยเนาะเห็นไหมปุ๊บไหนเราหยิบทิ้งไปมันก็จะกลับมาอีกเนาะถ้าเกิดมีขวานมาแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้เนาะ ทีนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำสั่งขึ้นตรงหน้าจอรัวๆแบบนี้เลยเราจะมาดูวิธีการแก้กันเนาะก็ทำการเปิดช่องแชทขึ้นมาแบบนี้ทำการพิมพ์ว่าให้ทำการพิมพ์ว่าทับ game rule ว่า command block output false นะผมนะแบบนี้เนาะก็การพิมพ์แบบนี้จะทำให้ทำการปิดแท็กคำสั่งรบกวนที่ขึ้นหน้าจอเมื่อกี้หายไปเลยเนาะอ่ะโอเคทำการกด run ปุ๊บ อ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งตรงคำสั่งตรงนี้ที่คือรบกวนเนี่ยจะหายไปเนาะ อ่ะเห็นไหมตอนนี้ก็หายไปแล้วก็โล่งปกติเนาะ อันนี้เรามาดู command ที่สองกันบ้างก็จะเป็น command นี้นะผมนะอ่ะกดเข้าไปเลยปุ๊บ อ่ะอาจจะทำการพิมพ์ตามผมนะ อันที่สองไอยอันนี้นะอันที่สองให้ทำการพิมพ์ว่าทับ enchant เว้นวรรค at p เว้นวรรค fortune หนึ่งนะผมนะ ให้ทำการอ่าพิมพ์นี้เพื่อเป็นการใส่คำสั่ง enchant ให้กับเรา ตัวคำว่า at p เหมือนเดิมนะผมสามารถใส่ชื่อเราหรือชื่อเพื่อนหรือชื่อคนที่ต้องการใช้ลงไปได้ ก็ตอนนี้ผมจะแทนด้วยคำว่า at p ไปก่อนแล้วกันหลังจากนั้นทำการออกมาแล้วก็ทำการตั้งค่าเป็น repeat เช่นกันเนาะ อันที่สามอันนี้ปุ๊บ อ่ะโอเคเรียบร้อย ทีนี้ command ที่สองเราก็เสร็จแล้ว เรามาดู command ที่สาม command สุดท้ายเนาะ command ที่จะพิมพ์ยาวนิดนึง อ่ะโอเคกดเข้าไปเลยปุ๊บ โอเคแล้วก็เข้ามาพิมพ์เลยเนาะ ทีนี้ทำการเริ่มพิมพ์เลยกันนะก็จะเป็นอ่าคำสั่ง execute หน้าตาใหม่เนาะ ก็พิมพ์ทับ execute เว้นวรรค at เว้นวรรค at p เว้นวรรค as เว้นวรรค at p เนาะ อ่าแบบนี้ ตัวคำว่า at p เนี่ยจะเติมเป็นชื่อเราลงไปก็ได้เนาะ หรือจะเติมชื่อคนที่ใช้ลงไปนะผมนะ อ่าแล้วก็เว้นวรรค positioned นะผมนะเว้นวรรคตัวหนอนตัวหนอนหนึ่งอ่าไม่ใช่ตัวหนอนสิเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนาะ อ่าสามเหลี่ยมสองอันแล้วก็อ่าเลขหนึ่งนะ แล้วก็วรรคสามเหลี่ยมแล้วก็สิบห้าแบบนี้นะผมนะ แล้วก็อ่าเว้นวรรค run นะผมนะเว้นวรรค fill นะผมแล้วก็เว้นวรรคตัวหนอนสี่ตัวหนอนสี่ตัวหนอนสี่แล้วก็ตัวหนอนลบสี่ตัวหนอนลบสี่ตัวหนอนลบสี่เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดในการ fill นะผมนะตรงเลขสี่เนี่ยนะ อ่าหลังจากนั้นก็เขียนว่า log นะผมนะหรือว่าชื่อบล็อกที่เราต้องการนั่นเอง ก็ตอนนี้ผมเติมเป็น log เนาะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับการเขียนคำสั่งใน command สุดท้ายเนาะ ก็ลองเขียนกันเรียบร้อยเนาะ อ่ะพอเราเขียนเสร็จเราก็ออกมาผมแล้วก็ทำการตั้งเป็น chain นะผมนะ แล้วก็ conditional นะครับ แล้วก็ always active เนาะแบบนี้ให้เรียบร้อย เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยก็ออกมาจาก command ได้เลยปุ๊บ อ่ะหลังจากนั้นทำการมาเปิดสวิตช์อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บนะ อ่ะพอเปิดสวิตช์เนี่ยเราสามารถใช้งานได้แล้ว โอเคเรามาลองใช้งานกันดีกว่านะ ก็ทำการอ่าลองถือขวานขึ้นมาปุ๊บ อ่าสังเกตว่ามันจะมีบล็อกที่เราตั้งชื่อไว้เนี่ย วางออกมานะผมนะ ซึ่งเราสามารถลากไปรูปทรงต่างๆ ได้ในกรณีที่เราต้องการเติมบล็อกหรือว่าลบบล็อกเนาะเห็นไหมอ่าลากได้แบบนี้เห็นไหมมันจะช่วยในประหยัดเวลาในการวางบล็อกเติมบล็อกหรือทุบบล็อกได้เยอะมากๆเลยนะผมนะสามารถกำหนดบล็อกที่เราต้องการวางได้ด้วยนะอ่าตอนนี้ผมเลือกเป็นบล็อกขอนไม้ใช่ไหมมันก็จะ fill เป็นขอนไม้หน่อยปะอ่าเติมบล็อกได้ประมาณนี้เลยปุ๊บเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนบล็อกมาแล้วกันนะเป็นบล็อกอะไรดีเป็นบล็อกอ่า bedrock แล้วกันนะผมแล้วก็ B E D R O C K นะผมนะ bedrock เนาะอ่ะเราลองออกมาใช้งานกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่าโอเคการการถือขวานนะปุ๊บเห็นไหมอ่าก็จะ fill มาเป็น bedrock แทนผมสามารถใช้ในการเติมบล็อกอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะเห็นไหม ปึ๊บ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 เห็นปะครับอ่าประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะในกรณีที่ต้องการวางบล็อกเยอะๆเนี่ยคำสั่งนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยนะเห็นปะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยขนาดมันใหญ่ไปหรือเล็กไปเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตรงเลขสี่เลยเนาะอ่าสมมติเราอยากให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ใส่แบบสิบอย่างเงี้ยก็จะใหญ่มากๆนะผมนะก็แล้วแต่เลย อ่ะผมก็จะลองให้ใหญ่ขึ้นแล้วกันเอาสักแปดพอนะครับอ่ะทำการเพิ่มจากเลขสี่เป็นแปดเนาะ อ่ะตอนนี้ผมทำการอ่ะเปลี่ยนเลขสี่เป็นแปดแล้วเรามาดูกันว่าขนาดจะใหญ่ขึ้นจริงไหมอ่ะโอเคเราไปลองกันโอเคครับลองทำการถือขวานนะปุ๊บ โอ้ใหญ่ได้ใจมากเลยนะเห็นไหมอ่าประมาณนี้เลยนะผมนะอ่าในกรณีที่เราต้องการวางอะไรใหญ่ๆเนี่ยสามารถกำหนดหน้าตาไอ้กำหนดขนาดของเราไม่ได้ไหมไหมใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เลยนะผมนะก็ประมาณนี้นะครับสามารถกำหนดขนาดได้ตามต้องการเนาะอยากให้ใหญ่แค่ไหนก็กำหนดได้เลยโอ้โหใหญ่มากนะผมแล้วก็ในกรณีที่เราอ่ารู้สึกว่าเอ้มันใกล้ไปปะผมอยากจะให้ไอ้ตรง bedrock เนี่ยมันออกมาไกลกว่านี้สามารถปรับขนาดได้ด้วยนะสำหรับวิธีการอ่าปรับให้มันอ่า fill block ออกไปไกลจากตัวเรามากขึ้นเนี่ยเห็นตรงเลขสิบห้าไหมฮะ อ่าให้ทำการเพิ่มตรงเลขสิบห้าไปนะเป็นสักอะไรดีเป็นสักอ่ายี่สิบห้าแล้วกันนะปึ๊บอ่าถ้าผมเพิ่มตรงนี้เป็นยี่สิบห้าเนี่ยมันจะ fill ออกไปจากไกลจากตัวเรามากขึ้นนะอ่าเราลองทำดู อ่าทีนี้ทำการถือขวานครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมมันจะออกไปไกลจากตัวเรามากขึ้นเนาะสังเกตว่าเมื่อกี้มันอ่า fill ออกมาเกือบติดตัวผมเลยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าเนี่ยมันออกไปไกลมากขึ้นเห็นปะ อ่าประมาณนี้เลยนะผมนะโหดูดิวางได้เร็วมากเนาะเติมบล็อกอะไรได้เร็วมากเลยนะผมนะอ่าใครอยากให้ไกลกันเนี่ยก็กำหนดได้เลยเนาะอ่าอยากจะให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็สามารถเพิ่มขนาดได้เช่นกันนะครับ และในกรณีที่เราอยากจะลบนะผมทำยังไงก็ถ้าเราอยากจะลบเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อบล็อกเป็น air นะผมนะหรือว่า air หรือว่าอากาศนั่นเองก็ทำการเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ลองออกมา ทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะลบเราก็ทำการถือขวานได้เลยปุ๊บ เห็นไหมอ่าก็จะกลายเป็นการลบได้นะผมสมมติใครใช้งานอะไรผิดไปเนี่ยลบได้เหมือนกันนะผมนะอ่าสามารถใช้ลบพื้นลบสิ่งปลูกสร้างลบหมู่บ้านหรือลบอะไรที่แบบเกะกะตาเราอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการอยากจะลบอะไรลบได้หมดเลยเนาะอ่ากำหนดขนาดก็ได้กำหนดความไกลก็ได้เนาะสังเกตว่ามีประโยชน์มากๆนะครับลองไปใช้งานกันดูได้เลยส่วนในกรณีที่เรามีอ่าผู้เล่นอยู่ใน map หลายๆคนเนี่ยผมแนะนำให้ทำการเติมชื่อแบบนี้ไหมอ่าผมทำการเติมชื่อผมลงไปเห็นปะอ่าอันนี้คือในกรณีที่มีใน map มีหลายคนเนาะคำสั่งอาจจะมั่วได้เพราะฉะนั้นต้องทำการเติมชื่อลงไป อ่ะถ้าผมมี map หลายคนเนี่ยเราก็เติมชื่อของคนที่ต้องการใช้งานลงไปเช่นตอนนี้ผมจะใช้งานใช่ปะผมก็เติมชื่อผมลงไปนะฮะ อ่าโอเคใน command อื่นก็เช่นกันเนาะ นี่เวลาจะเล่นหลายคนต้องทำแบบนี้นะอ่าทำการเปลี่ยนตรงคำว่า @p เนี่ยเป็นชื่อเราด้วยไหมอ่านี่เป็นชื่อผมนะอ่าส่วน command นี้ก็เหมือนกัน อ่านี่สำหรับการเล่นหลายคนเนาะเห็นไหมประมาณนี้อันนี้ก็จะต้องการใส่ชื่อเราสองรอบเห็นปะ อ่าแบบนี้เลยก็จะพิมพ์ยาวขึ้นนิดนึงเนาะอ่ะตอนนี้เราจะมาลองลบพื้นแบบกว้างๆดูนะผมก็ปรับเป็นขนาดสิบนะผมนะเป็น เอ อาร์ เนาะอ่าเป็นการอ่าทุบพื้นขนาดความกว้างสิบนะผมนะระยะสิบห้าเนาะโอเคเรามาลองทุบกันดูดีกว่าก็อ่าต้องทำการบินขึ้นมาสูงๆนิดนึงเนาะก็ลองกะกะดูนะอ่าโอเคทีนี้เรามาลอง fill มาดูปุ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ นี่เราสามารถลบพื้นได้ด้วยผมนะในกรณีที่เราจะทำ map Bed War Sky War หรือว่า Sky Block อะไรเงี้ยมันต้องลบพื้นด้านล่างออกใช่ไหมดู ลบได้เร็วมากเราสามารถบินบินลบได้เลยไหมปุ๊บเนี่ยบินลบได้เลยผมนะแบบเร็วๆเลยเนาะเห็นปะรวดเร็วไหมฮะอ่าเลี้ยวอะไรได้หมดเนาะเห็นปะ ประมาณนี้เลยนะผมนะอ่าสังเกตว่ามีประโยชน์มากๆนะผมนี่ลบได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างนะผมนะถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะให้อ่าคำสั่งทำงานได้ทั้ง map เนี่ยให้ทำการมาใกล้ๆ command ของเราเนาะ อ่าจากนั้นทำการเปิดช่องแชทขึ้นมา ให้ทำการพิมพ์ว่าทับ T I C K นะผมนะแล้วก็อ่า I N G นะผม A R E A แบบนี้นะครับอ่าทับ ticking area เนาะแล้วก็เป็นวรรค A D D นะผมแบบนี้ อ่าจากนั้นก็เป็นวรรคอีกนะผมแล้วก็อ่าทำการใส่ตัวหนอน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 แบบนี้นะผมแล้วก็อ่าทำการใส่ตัวหนอนหกตัวเนาะแล้วก็เป็นวรรคนะผมนะใส่ชื่ออะไรก็ได้ลงไปก็ จี จี แล้วกันครับแล้วก็กด run ปุ๊บ อ่ะทีนี้ก็เป็นการ add ticking area นั่นเองเนาะ โอเคทีเนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนจากตัว command เนาะเราก็สามารถใช้คำสั่งได้แล้ว อ่ะตอนนี้ผมมาไกลมากอะเนาะเห็นปะเราก็สามารถใช้คำสั่งได้เหมือนเดิมเนาะ นี่ครับผมนะไม่ว่าผมจะมาไกลแค่ไหนผมก็สามารถใช้คำสั่งได้แล้วนะฮะเป็นไงประมาณนี้เลยผมนะ สามารถลบพื้นได้อย่างรวดเร็วเลยเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับการสอนใช้งานคำสั่ง World Edit Part หนึ่งเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับคำสั่ง World Edit เนาะอ๋ออันนี้ก็เป็น part หนึ่งเนาะก็ผมมาสอนให้ก่อนเลยเพราะว่ามันมีประโยชน์เนาะก็ตอนนั้นอ่า Minecraft อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมก็คำสั่งอันเก่าผมที่สอนไปใช้ไม่ได้เนาะอ่าเพราะว่าคำสั่ง execute มีการเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ไงผมก็เลยอ่ามาสอนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยเนาะก็คำสั่ง World Edit แบบนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับหลายสถานการณ์เลย ก็ผมใช้งาน World Edit เนี้ยในงานในการสร้างเซิร์ฟมาหลายเซิร์ฟก็ช่วยผมประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะผมนะ เดี๋ยวก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะเจอกันคลิปหน้าครับก็รอดูติดตามอ่าคลิปสอนใช้งาน World Edit Part สองเนาะก็สัก part สองเนี่ยก็ spoil นิดนึงแล้วกันนะก็สัก part สองก็คือมันสามารถกำหนดรูปร่างนะผมนะของการวางบล็อกได้ด้วยซึ่งโคตรเจ๋งนะเดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปให้ part สองเนาะเดี๋ยวก็คลิปนี้ขอจบให้เท่านี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ